วินเจียงอยู่ในระดับจิตวิญญาณชั้นที่สองระดับของเขาสูงกว่าหน้าหลานเฟิงหน้าหลานเฟิงใช้แค่จิตวิญญาณหมัดเทพโอหังแต่ละหมัดที่โจมตีบีบให้เวินเจียงต้องถอยหลังทีละก้าวจนกระทั่งอวัยวะภายในได้รับความเสียหายจากคลื่นกระแทกเขาต้องยอมแพ้หน้าหลานเฟิงสุดยอดจริงๆครอบครัวผู้ว่าการเมืองนี้ช่างพิเศษและไร้เทียมทาน ไม่จำเป็นต้องสู้ต่อข้ายอมแพ้ว่าไงล่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มรอบสุดท้ายกันเลยทั้งสามคนขึ้นเวทีหลักได้เลยใครที่ยืนอยู่คนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะนี่คือรอบสุดท้ายพวกเจ้าคิดว่าใครจะชนะน่าจะเป็นหน้าหลานเฟิงวิญญาณแขนทองของนางแข็งแกร่งเกินไป อาจจะไม่ก็ได้พวกเจ้ารู้หรือยังว่าวิญญาณของหลินเชียนคืออะไรหน้าหลานเฟิงเจ้าจะเสียใจที่ทำเช่นนั้นในคืนนั้นและหลินเชียนเจ้าจะเสียใจที่เตะพ่อข้าออกจากตระกูลหลินและพยายามฆ่าเราทั้งสองข้าจะล้างแค้นอย่างช้าชเจ้าค่อนข้างเก่งถ้าเจ้าตกลงเข้าร่วมตระกูลหน้าหลานของข้าข้าจะยกโทษให้กับสิ่งที่เจ้าเคยทำ ข้ายังสามารถฝึกสอนเจ้าเป็นครั้งคราวด้วยตัวข้าเองเจ้าจะฝึกข้าเหรอใช่ข้าจะฝึกเจ้าเองเจ้าควรจะเข้าใจว่านี่เป็นโอกาสหายากแค่ไหนและเจ้าน่ะเป็นคนแรกฮ่าฮ่าน่าลันเฟิงข้าไม่อยากเชื่อว่าเจ้าจะยิงยโสได้ขนาดนี้แต่ข้าไม่เข้าใจเลยว่า เจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงได้ยิ่งนักด้วยระดับพลามฝึกฝนกระจอกแบบนั้นเนี่ยนะไปยวนเห่าหน้าหลานเฟิงเจ้าก็แค่สาวใช้ในเมืองเหลวงเท่านั้นแต่ข้ากลับเห็นเจ้าประกาศตัวว่าเป็นองค์หญิงในเมืองอย่างเจ้านี่มันช่างสบายเกินไปแล้วคุดปากทำไมล่ะไม่พอใจที่ข้าเรียกเจ้าว่าสาวใช้หรือแล้วเจ้าก็เป็นแค่หมาเท่านั้นแหละ ฮ <H aa> นั้นเจ้าก็ยอมรับแล้วสิว่าเคยเป็นสาวใช้เจ้าช่ำอวดดีนะักกล้าพูดจาดูหมิ่นตระกูลหน้าหลานของข้าแบบนี้อยากตายด้วยไงคุบป,ปากไปเลยวิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟนให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี3จุดจากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกหรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วหากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ